สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่สูตรดับค่ะ เป็นดับบนนะคะ ทั้งหมด 4 สูตรค่ะ หลังจากที่แอดได้โพสต์คลิปใหม่นะคะ เป็นคลิปสูตรบนสูตรใหม่ค่ะ ล่าสุดนะคะ ที่ทำให้ดูย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็เข้าทุกงวดนะคะ ย้ำว่าทุกงวดเลยนะคะ ยังไม่มีผิดเลยสักครั้งนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูค่ะ เลข 4 ตัวที่ได้นะคะแต่ละครั้งก็จะได้ไม่เท่ากัน แล้วก็ ตำแหน่งที่ได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลัก10และหลักหน่วยนะคะ ก็ลองไป แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลแล้วก็ความชอบด้วยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะนำสูตรดับบนนะคะ ทั้งหมด 4 สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้นำไปตัดกับ สูตรเด่นเมื่อ คลิปแรกที่เราโพสต์ไปนะคะอาจจะช่วยทำให้ประหยัดเงินได้ด้วยหรืออาจจะทำให้ สะดุดคิดแทงน้อยนิดนึงนะคะ ก็เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ดับบนมหาเฮงของงวดวันที่1 2566 นะคะ 1 มิถุนาเราย้อนให้ดูอันนี้คือย้อนให้ดูนะคะ ก็คืองวดที่ผ่านมาค่ะ ดับที่ 8 นะคะทำได้ดับที่ 8 เลขที่มานะคะ ในงวดที่ผ่านมาก็คือ272 นะคะ อันนี้ดับอยู่นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เพื่อให้ไปกันแบบด่วนๆเร็วๆเลยนะคะ เริ่มจากนำ3ตัว6ตัวรางวัลที่1นะคะ มาเขียนไว้ของงวดที่ผ่านมา1 2 5 2 7 2 นะคะ1 2 5 2 7 2 และ3ตัวนะคะ เหมือนงวดนี้นะคะ3ตัวหน้าครั้งที่1ค่ะ ของงวดที่ผ่านมาก็คือ681เริ่มทำเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้หลักร้อยกับหลักสิบค่ะ และหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่1ค่ะ นะคะ เลขหน้า3ตัวครั้งที่1ก็คือมีเลข2บวกเลข7บวกเลข1ค่ะ ก็จะได้เลขดับ1ตัวนะคะ ที่งวดที่แล้วดับอยู่คือเลข8ค่ะ อันนี้รวมกันนะคะ ก็จะได้10ก็คือ0งวดแรก อันนี้เป็นคลิปแรกก็จะดับที่0นะคะ ตัวนี้ งวดที่แล้วดับ8ค่ะ ก็ฝากติดตามอีก3คลิปด้วยค่ะ ต่อด้วยคลิปที่2เลยนะคะ เราจะมัดรวมมาให้ในคลิปเดียวเลยค่ะ ดับบนสนิทค่ะ ชื่อดับบนสนิทตามชื่อค่ะ ของงวดใหม่นะคะ งวดวันที่16ค่ะ16มิถุนา 2566 ค่ะ งวดที่ผ่านมาวันที่1นะคะได้เลขดับก็คือเลข3ค่ะดับอยู่นะคะเลข3มา272นะคะ เริ่มทำเลยค่ะ อันนี้เป็นดับสูตรที่2นะคะ เริ่มจากการนำเอา3ตัวรางวัลที่1งวดที่ผ่านมาก็คือ272ค่ะ ก็คือทั้งหมด272นำ272มาบวกกันค่ะ ทั้ง3ตัว2บวก7บวก2นะคะ ก็ได้เลข1ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนงวดที่แล้วดับที่เลข3นะคะ อันนี้นะคะอันนี้ได้ที่เลข1หลังจากนั้นก็จะเอา1มาบวกกับ1อีกทีค่ะ ก็จะได้เลขดับ สูตรที่2คือดับที่เลข2อันนี้นะคะ จะดับอยู่ไหม นี่นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะอันนี้เป็นคลิปที่2ต่อด้วยคลิปที่3ค่ะ คลิปที่3ดับบนตลอดชีพค่ะ ดับบนตลอดชีพ ของงวดใหม่เช่นเดียวกันค่ะวันที่16มิถุนาค่ะ คลิปที่3นะคะเป็นคลิปดับบนค่ะ งวดที่แล้วค่ะวันที่1ดับที่เลข9ค่ะ ดับอยู่นะคะดับที่เลข9ต่อไปค่ะเรามาทำเลยค่ะว่างวดใหม่วันที่16จะได้ดับที่เลขอะไร ก็เริ่มจากใช้2ตัวล่างค่ะของงวดที่ผ่านมาก็คือ09ค่ะ09นะคะ นำเอา0กับ9เนี่ยมาบวกกันค่ะ0บวก9ง่ายนิดเดียวค่ะ ก็จะได้9ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเอา9มาบวก1อีกที เลขดับที่ได้ก็จะได้0ตามนี้เลยค่ะ ก็จะได้ดับ0ดับอยู่อีกหรือไม่นะคะอันนี้ดับ0สูตรที่3ค่ะ ต่อด้วยสูตรที่4ค่ะดับบนค่ะ สูตรที่4ค่ะดับบนแม่นจริงค่ะสูตรที่4อันนี้เป็นของงวดเก่าวันที่1มิถุนายนนะคะทำได้ดับที่เลข9ค่ะก็ไม่มานะคะดับอยู่นะคะเท่ากับงวดที่ผ่านมานะคะเราทำได้ดับทั้ง4ตัวคือไม่มาทั้งหมด4ตัวเลยค่ะดับอยู่ทั้ง4สูตรเลยค่ะ เริ่มทำเลยอันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของสูตรดับนะคะ ชื่อดับบนแม่นจริงค่ะ ดับบนแม่นจริง นะคะของงวดวันที่16งวดใหม่ค่ะ มิถุนายนนะคะ เริ่มทำจาก การนำเอาเลขเหมือนเดิมเลยก็คือทั้งหมด6ตัวรางวัลที่1และ2ตัวล่างนะคะ มาเขียนทั้งหมดเลย เลขที่ออกก็คือ125 125 272และ09นะคะทั้งหมดเลยรวมเป็น8ตัวค่ะเหมือนงวดนี้เห็นไหมคะ และหลังจากนั้นเราจะนำทั้งหมดมาบวกกันค่ะก็คือทั้ง6ตัวบวกกับอีก2ตัวล่างก็คือ1บวก2บวก5บวก2บวก7บวก2บวก0บวก9ค่ะ ลองบวกดูว่าได้เท่าไหร่นะคะ บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย28ค่ะ ก็นำ28คือ2กับ8เนี่ยมาบวกกันอีก1รอบดังนั้นเลขที่จะได้เลขดับงวดนี้ในสูตรที่4สูตรสุดท้ายนี้ก็คือ เลข0อีกแล้วค่ะเท่ากับ มีชนกันด้วยนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองดูย้อนหลังลองพิจารณาดูค่ะดับทั้งหมด4สูตรนะคะเหมือนงวดที่แล้วดับอยู่ทั้ง4สูตรเลยค่ะก็งวดนี้ลองลุ้นกันดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าท่านใด ถูกใจก็มี ฝากกดแชร์ด้วยค่ะหรือคอมเมนต์นะคะเราก็ไม่ว่ากันค่ะติชมได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ